สติมีประโยชน์ยังไงมั่ง อันที่หนึ่ง ใช้ควบคุมรักษาสภาพจิตเอาไว้ให้อยู่ในภาวะที่ต้องการ โดยตรวจตราความคิด เรื่องรับสิ่งที่ต้องการ แล้วก็กันออกไปถึงสิ่งที่ไม่ต้องการนี่ประโยชน์ของมัน อันที่สอง พอใครฝึกสติดีแล้วจะเข้าใจมากเลยอันที่สองนี่ ทำให้ร่างกายแล้วก็จิตใจ อยู่ในสภาพเป็นตัวของมันเองคือโปร่งเบา คนเรานี่แปลกนะ ยิ่งมีปัญหามากๆรู้สึกตัวนี่มันหนักอึ้งเลยอย่างหนักสักตันหนึ่งสองตันอย่างนั้นน่ะ ยิ่งมีเรื่องเครียดมากเนี่ย ไอ้โน่นก็จะล้มละลายลูกก็ป่วยสามีก็ไปเจ้าชู้อยู่ที่โน่น ไอ้กิจการทางด้านนี้ก็ไปรอดไม่รอด มันมีความรู้สึกตัวเนี่ยมันหนักอึ้งเหมือนอย่างกับโลกทั้งโลกเนี่ยมันอยู่บนบ่าเรา ตัวเราแทบจะระเบิดออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้มันถูกอัดก็ปี้เข้าไปอัดเข้าไป แต่ว่าตรงกันข้าม งานก็ทำเหมือนเดิมสภาวะต่างๆก็เป็นอย่างนั้นแต่มีสติดี มีสติดี ของเหล่านี้กดทับไม่ได้เลย กดไม่ได้ ลูกมันป่วยก็ใช่ ก็ธรรมดาแม่มันก็ยังป่วยเลย พระพุทธเจ้าเองถึงเวลาก็ป่วย ป่วยก็รักษากันไปนี่เราก็ส่งไปให้หมอที่ดีที่สุดแล้ว ถ้ามันจะตายคือตายใครจะไปทำยังไงมัน เรื่องอะไรเราจะไปตายด้วยกับมันเล่ารักก็รักกันแหละ เอาไอ้สามีก็ไปเจ้าชู้อยู่ที่โน่น มีที่ไหนผู้ชายมันไม่เจ้าชู้มันก็ไอ้สำเภานี้ทางนั้นนั่นแหละ เราไม่ปลงไม่ตกไปชอบเขาเอง มันเจ้าชู้ก็เจ้าชู้ไปเถอะหรือใครคว้าเอาไปได้ช่วยเอาไปทีฉันจะได้หมดภาระไป จบ ไปได้ก็ไปเลยไป ไปไหนก็ หมดเวรหมดกรรมซะทีพอปลงตกแค่นี้ห้วยตัวเบามันยิ่งจะลอยได้แต่ส่วนมากไม่อย่างนั้น <laughs> ยังไงแม่ไม่ยอม <laughs> เป็นตายไม่ยอม ไอ้เพราะไม่ยอมแล้วหนักอึ้งกันอยู่นั่นแหละ เอ้า ไอ้กิจการมันจะล้มละลาย ก็เศรษฐกิจทั่วไปขณะนี้มันอย่างนี้นี่ เอาเหอะ เราก็ได้กันเงินเอาไว้ส่วนหนึ่งแล้ว พอประทังประทังไปได้ถ้าอีโน้นมันล้มละลายล้มก็ล้มไป พอมีประคองประคองกินอยู่นี่ก็เมื่อไรสภาพเศรษฐกิจมันดีก็เอาค่อยไปกู้สถานการณ์อย่างขึ้นมา ถ้ากู้ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้จะไปว่าอะไรกัน คิดถ้าอย่างนี้มันก็จบเรื่องมันจะไม่ได้หนักอึ้งอย่างที่เรากลัวกันละทีนี้ เขากลัวว่าเมืองไทยจะเป็นคอมมิวนิสต์มันจะมันรื้อวัดมันจะโอ้โห ก็ตั้งใจเทศอย่างนี้แล้วมันจะรื้อวัดรื้อก็รื้อไปเถอะจะได้ไม่ต้องดูแลกันสักทีเหนื่อยเหมือนกัน จบกันไป ตีประเด็นซะให้มันลงแล้วมันจะจบเร็วแล้วไม่ต้องกังวล ไม่ต้องไปผูกดวงด้วย ไอ้พวกที่ไปผูกดวงนี่แสดงว่าไอ้พวกนี้สติไม่ดีเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวไปหาเจ้าพ่อมั่งแหละ เดี๋ยวไปหาหมอดูมั่งแหละ <laughs> เดี๋ยวก็ไปรดน้ำมนต์มั่งแหละไอ้พวกนี้สติเสียทางนั้น จับหลักพุทธศาสนาไม่ได้เนี่ยไอ้เจ้าพวกนี้ หลักพุทธศาสนามีอย่างนี้ ทำงานวันนี้ ทำทุกสิ่งวันนี้ให้ดีที่สุด ทุกวันน่ะทำไปให้มันดีที่สุด แล้วพรุ่งนี้มันจะเป็นไงก็ช่างหัวมันประไรเล่าก็ทำดีแล้วอ่ะ ถ้าจะแถมเป็นภาษาอังกฤษสักหน่อยก็บอกว่า whatever will be will be <laughs> ทำวันนี้ดีที่สุดแล้ว ถ้ามันอยากจะเป็นไงก็ให้มันเป็นไปเถอะ ทานเราก็ทำแล้วตื่นเช้าขึ้นมานี่ หุงข้าวเสร็จทำกับข้าวเสร็จบาตรก็ตักแล้วทำทานกับพระก็ทำแล้วคุณพ่อคุณแม่พระในบ้านเราก็คือคุณพ่อคุณแม่เราก็ดูเรียบร้อยแล้ว ไอ้ลูกไอ้เต้าก็ให้มันกินเรียบร้อยแล้วก็ จะออกจากบ้านไปทำงานเนี่ยศีลก็ตั้งใจรักษาแล้ว ตลอดระยะเวลาที่ทำงานนี่ไม่ยอมให้ศีลบกพร่องเลย ก่อนนอนก็มาสวดมนต์ไปจบแล้วก็นั่งสมาธิแล้ว ถ้าคืนนี้นอนหลับไปฟ้ามจะผ่าตายช่างหัวมันเถอะ จบ มันจะเบากายเบาใจของมันเองนะ คนที่มีสติดีอย่างนี้มันจะเบากายอย่างเงี้ย ถึงเวลานอนนอนไอเอามือกายหน้าผากไม่มี <laughs> บางคนไม่อย่างนั้นปลงไม่ตกมือกายก็แล้ว <laughs> เอาไอ้นั่นช่วยกายเข้าไปอีก มือกายน้อยไปนะเท้ามาช่วยกายซะอีก คนปลงไม่ตกถ้าปลงตกแล้วไม่มีอะไรเลย ก็มันจะไปมีอะไรโลกนี้ มันไม่มีอะไร ไม่มีจริงๆ เคยถามโยมพ่อ เมื่อ 6-7 ปีที่แล้วโยม ตอนนั้นท่านอายุ76 77โยม70กว่าปีของโยมนี่ได้อะไรมั้ง ท่านก็นั่งเงียบไปพัก <laughs> พูดแบบคนปลงตกมันจะไปได้อะไร ก็ได้ไอ้ดื้อๆมา 3-4 คน <laughs> <laughs> แสดงว่าแต่ละคนนี่ดื้อทางนั้นเลย มันก็ได้มา 3-4 ไอ้ดื้อๆมา 3-4 คน จะไปเอาอะไรกันนักกันหนา เพราะมันไม่มีอะไรจะให้เอา คนที่มีสติจะได้ประโยชน์ในกรงที่ว่าร่างกายจิตใจเนี่ย มันจะอยู่ในสภาพของตัวมันเอง มันจะไม่มีความลำเอียง ลำเอียงก็ไม่มี คนส่วนมากเนี่ย ที่เป็นทุกข์อยู่ขณะนี้ ทุกข์เพราะลำเอียง ก็ใช้ตั้งเยอะ ลำเอียงเนี่ยยังไงมันลูกเรานะเพราะฉะนั้นจะต้องเข้าโรงเรียนไอ้ดีเยี่ยมเลย จะฆ่าแปะเจี๊ยเก๋าเจี๊ยเท่าไหร่ก็เอาละให้ไปเถอะเอา ลำเอียงเพราะรัก ไอ้บางคนก็ลำเอียงเพราะชัง ไอ้นี่ถึงฝีมือดียังไงก็ตามแต่ไม่ชอบขี้หน้ามันน้อยน่ะถือว่าฝีมือดีจะสู้ฮกเราสักหน่อยไม่ยอมกดเอาไว้ แล้วก็พยายามดันไอ้คนไม่ได้เรื่องขึ้นมาแต่ว่ามันยอมเราดันมันขึ้นมา ดันขึ้นมาแล้วมันก็ไปไม่รอดมันลำเอียงตาช่างมันเอียงไปไม่รอดหรอก ตัดความลำเอียงซะมันก็เกม ลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะชังลำเอียงเพราะหลง ลำเอียงเพราะกลัว กลัวเขาจะบีดเอาก็เลยลำเอียงไปผวาไป แต่คนที่มีสติดีแล้วไม่เป็นอย่างนั้นหรอกอย่างที่บอกนั่นแหละคือ เราทำวันนี้ดีที่สุดแล้วศีลก็ไม่เสียธรรมะก็ไม่เสียขนบธรรมเนียมประเพณีก็ไม่เสียเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรก็ให้มันเป็นเข้าไปเถอะ จบตายก็ตายไปรู้แล้วรู้รอดไป มันมีนิทาน <laughs> หลวงตาองค์หนึ่ง มีพระอาจารย์รูปหนึ่งท่านว่าอย่างนี้ แต่ก่อนนี้ท่านก็เป็นพระอาจารย์ที่ตั้งใจเทศตั้งใจสอนอย่างดีเชียว แต่ต่อมาเจอแต่ไอ้ลูกศิษย์ดื้อๆทั้งนั้น ห้ามมันก็ไม่เชื่อห้ามมันก็ไม่ฟัง มีอยู่วันหนึ่งไอ้ลูกศิษย์คนหนึ่งไอ้ตัวดื้อนี่แหละ ซึ่งท่านเคยห้ามสารพัดห้ามแล้วมันก็ไม่ฟังเนี่ย มันก็มาบอกหลวงพ่อ วันนี้ผมจะไปปล้นเขานะ เออดี <laughs> คือหลังจากเอื้อมแล้วเพราะรู้ว่าห้ามมันก็ไม่ฟังเออดี อีกไม่กี่วัน มี คนมาบอกแล้วหลวงพ่อไอ้นั่นติดตารางแล้วเออดี <laughs> ไม่รู้จะพูดว่าดี อยู่มาหลายปีไอ้นั่นออกจะพ้นโทษออกมาจากตาราง หลวงพ่อ รู้ไหมผมเอามีดมาทำไม จะไปรู้มั้งหรือวะ <laughs> จะเอามาฆ่าหลวงพ่อสิหลวงพ่อบอกให้บอกว่าดีผมเลยไปปล้นเขา <laughs> นี่ติดตารางซะหลายปีนะหลวงพ่อว่าไงดี <laughs> กูก็แก่เยอะแล้วว่ะ ลุกก็โอยนั่งก็โอยเมื่อยเต็มทีตายซะก็ดี <laughs> ไอ้ลูกศิษย์ไม่รู้ทำไงก็เลยโยนมีดทิ้งไป เพราะท่านปลงของท่านแล้ว ห้ามไอ้ตอนเจ้าดีอยู่ห้ามมันก็ไม่เชื่อ ติดคุกติดตารางแล้วก็สมแก่กรรมดีเหมือนกันสมแก่กรรมมันน่าจะ พระเตือนดีๆมันไม่รู้เรื่องก็ให้ และให้พัสดีเรือนจำเขาเอาตะพดมั่งเอาโซ่มั่งเอาตรวนมั่งเตือนมัน ออกจากตารางมาแล้วโซ่ก็ ดีพัสดีก็ดีก็เตือนมันไม่ได้มันก็จะมาฆ่าอาจารย์อีกดีเหมือนกัน ท่านดีลูกเดียวปลงตกไปแต่พวกเราจะถึงก็อย่างนั้นเลยนะ